เอาละ <sighs> วันนี้ผมจะมาโชว์การเปิดไข่โซน่านะครับ การเปิดกาชาในเกม ที เอฟ ที มันจะเป็นการเปิดที่ผมจะผมจะโชว์ว่าผมดวงดียังไงนะครับ ในเกมนี้ก็คือผมจะกดคลิกเดียวแล้วได้โซน่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เชื่อดู ว้าว เป็นไง คลิกเดียวโซน่าชัวร์นะครับ
เออเบาตู้อีกแล้ว เฮ้ย <laughs> มาแล้ว
ไม่ต้องเมาละ
นี่แปลกจริงว่ะ
สีฟ้ามันคือสีของเกลือน้ำทะเลหรือเปล่าพี่
อุ้ยแต่นี่กล่องสีม่วงปื้ม
อันนั้นมัน เกลือ
มันต้องอะไรสีทองอะไรไอ้กล่องมัน spoil แล้วเนี่ยตอนนี้เลยเหรอ อุ้ยหมดแล้ววะ ปื้มยี่สิบโลหมดหายไปกับตา
อ๋อมันนับอย่างนี้ ตกใจตลอด หนูห้าทีออกเฮ้ย ทำไมออกเป็นขี้เลยปวดอึกันหรือเปล่า ขออนุญาตใส่แล้วกันเพื่อเป็นการ ขิง
มาสักที หุ้ย เอ้า เอ้า เอ้าอันนี้ยังไม่สักโอ้โหในครั้งถัดไปโอ้โหยังยังรักผมคิดว่าเมื่อกี้ได้แล้วนะไปอีกหนึ่งครั้งเนี่ยเขาบอกอีกหนึ่งครั้งเนี่ย เอ้า โอ้โหกูล้าง ไอ้พี่คิดว่าได้แล้วนะไอ้โอ้ยหมดละกูหมดละ โอ้ย ท้อว่ะไม่อยากอยากลงตีมแล้วไม่อยากเล่นแล้วว่ะ เจ็บใจกว่าได้ที่แปดลบร้อยอีกนะเว้ย เพราะไอ้นี่มันเสีย เกมมันเสียแต้มไงอันนี้เสียตังค์จริงไงน้อง โอ้โห
เราต้องเราต้องแบบความอยากได้เราต้องอยากได้สีเขียว เฮ้ย ก็ก่อนการันตีไปดิครับ
ผมเอาไอ้ไอ้ไอ้สามครั้งเศษออกไปก่อน เฮ้ยขอเลย โอเค เหมือนมันต้องเป็นแสงสีส้มมามันถึงจะได้อ่ะ โอ้ยอยากได้จังเลยอ่ะ แต่ก็ไม่อยากการันตีอ่ะ
ไม่มันไม่ท่าบูมกูด้วย อะไรคือสีเขียววะ ทองได้ยังอันนี้อันนี้ อันนี้ มีฝน ปึ๊บไปละ
ไปไหน
พี่ไปไหนอ่ะ
ไปจริง <laughs>
ได้ปะเนี่ย
มันมีโอกาสได้หลายตัว
อ๋อ
จะได้ปะวะ
เฮ้ยก็ได้ โอ้โคตรโกง
เฮ้ยอี ลีซินดิ โอ้โหคุ้มจัด
ปองใต้ขาด้วยแล้ว
ได้เฉยเลยว่ะ
อะไรอ่ะ